มอนไปอย่ายุ่ง มอน ไปอยู่เลยเลย
เดี๋ยวเอาไม้ให้โยม เก็บไม้
คุณป้า คุณป้าโทษนะคะ
เออ
ที่ตัวเกี้ยฝั่งนี้
จะได้ฟรีเลยนะ เออ
อืม ได้นะ
เออ ถอยถอยมาอีกมันเนินเกิน
ตรงนี้มันเป็นเนิน
ในวางนี่วาง เออ
ไม่ใช่เอาเก้าอี้ตัวนี้ฝั่งนี้เพราะยายนะอ่ะถูกแล้ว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 
นั่นไงถึงแล้ว ไป อยู่กับใครตอนนี้
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียว
ก็มีหมาอยู่สามตัวเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อน
มีหมาสามตัว
หมาเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อมี
เขามาอยู่ด้วยห้าหกเดือนแล้ว พะโล้นอนอยู่นั่นนะอย่าออกมานะลูก
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหก
ค่ะ
เลอเป็นพี่แต่มาสองปี
อย่าออกมานะลูกนะพะโล้ไม่เอาลูก
แล้ว อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
แล้วคนอื่นไปไหนหมด
ก็ลูกชายเขาก็ได้ครอบครัวเขาก็ ไม่ค่อยได้มา มาเขาก็ไม่ได้ให้ตังค์ยายก็กินเงินหกร้อยนะคะ
ฮะ
ยายก็กินแต่เงินหกร้อยที่รัฐบาลให้อะ
อ๋อได้หกร้อย
ค่ะ
แล้วจะพอกินไหมล่ะ
พอไม่พอยายก็ต้องให้พออะเพราะแต่ละเดือนมันต้องให้พอ เพราะเรามันไม่มีรายได้ทางอื่นเลย
และน้ำไฟล่ะ
น้ำไฟยายก็เสียเองในเงินหกร้อย
ฮะ
ในเงินหกร้อยนั่นแหละยายต้องเก็บไปเสียค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อค่าน้ำเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่
ค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทอะค่ะแต่ละเดือน
ร้อยยี่สิบ
ยายใช้หม้อข้าวใบเดียว ไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรไฟก็หลอดเดียวพอมันโดนลักไปหมดสายไฟ เราก็ต่อสายตรงไว้ไฟหลอดเดียวห้องน้ำก็ไม่มีไฟ ใช้ไฟหลอดเดียวค่ะค่ะ
แล้ววันๆกินกับอะไรกับข้าว
กับข้าวก็ไปเอาที่วัดนะคะที่ท่านอาจารย์
อ๋อ ที่วัด
ถ้าพระไม่บิณฑบาตเราก็ต้องหาซื้อข้าวสารไว้หุงให้หมากินเรากินด้วย
อ๋ออาศัยที่อยู่รอดก็เพราะอาศัยวัดด้วย
ค่ะ
เพราะหกร้อยค่าน้ำไฟก็ร้อยยี่สิบ
ค่ะแค่นั้น
แล้วไม่มีใครมา
ไม่มีใครมา
ลูกมีคนเดียวเหรอ
สามคนแต่คนโตเสีย แล้วแล้วสองคนนั่น เขาก็หากินลำบากอะค่ะเขาไม่ค่อยมา
ไม่ได้ส่งให้ด้วย
ไม่ไม่ได้ให้สักบาทเลย
โอ้แล้วโยมเลี้ยงลูกยังไง สอนเขายังไงบ้าง
ก็เลี้ยงไปตามภาษาคนจนนะคะ
แล้วโยมโยมเลี้ยงเขาเองไหมหรือว่า
เลี้ยงเองค่ะ
หรือว่าเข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 าไปโตที่อื่น
ไม่ค่ะโตกับเรานี่แหละ
เหรอ
จ้ะ
เขาเขาจบอะไรกัน
ปหกค่ะ
ทีแรกคิดไหมว่าแก่ตัวไปจะได้หวังลูกหลาน
ไม่ได้หวังเลยค่ะ
ไม่ตอนแรกๆที่ที่เลี้ยงเขาอะตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่
ก็หวังอยู่ พอโตแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วตอนนี้ยายก็ ไม่รู้จะทำไง
หกร้อยเหรอ
ค่ะ
แล้วทำอะไรไหวไหมเนี่ยตอนนี้
ก็พอช่วยเขาเล็กๆกวาดวัดศาลาวัดช่วยได้อยู่
อ๋อก็ใช้ไปตอบแทนคุณ
ทำได้ค่ะ ค่ะ ล้างโตพาชัยทำอะไรหลกหญ้าตามข้างๆวัด ยายก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วล่ะค่ะ เนี่ยตอนนี้ยายก็หลกหมดก่อนเป็นป่าเลย
ฮะ
เนี่ยตามมันเนี่ยรกรกป่าช้าเลยรกมากแล้วถนนเนี่ยยายเป็นคนหลกเนี่ยแถวหน้าบ้านเนี่ยหลกให้พระเดินสะดวก
อ๋อก็ถ้ามีหญ้ารกก็ถอนช่วย
ใช่หลกหมดหลกทุกวันนะเนี่ยเมื่อก่อนขี้ยาเต็มถนนเลยค่ะ ยายก็หลกยายก็ถากถางยายก็เก็บเนี่ย เก็บที่มันเก็บไม่ไหวฝนมันตกเราก็หยุดก่อนทำไปวันละเล็กละน้อยพอไหวค่ะ
แล้ว คิดอะไรต่อในชีวิตหรือหวังอะไรได้บ้าง
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้หวังอะไร ยายก็อยู่ไปอย่างเงี้ยเดินเรื่อยๆค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปได้ใหม่นะโยมจะคิดยังไงชีวิตถ้าย้อนไปได้สัก สามสี่สิบปีอ่าถ้าถ้าเกิดย้อนได้โยมลองระลึกดู จะวางยังไงชีวิตจะจะเดินยังไง
ก็วางว่าเออว่าจะได้พึ่งลูกว่าลูกหลานดูแลแก่ตัวไปแต่นี่มันไม่ใช่
แล้วถ้าเกิดรู้แบบแบบนี้ว่าเขาไม่ได้ยันแล้วแล้วโยมจะยังไงกับลูก
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
แล้วสามีโยม
เขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
เออทำไมเสียเร็วอย่าง
เขา เขาเป็นโรคมะเร็งและเป็นโรค ปอดโรคอะไรอะค่ะหลายโรค
กินเหล้าสูบบุหรี่ใช่ไหม
ทั้งม้าทั้งเหล้าเลย
โอ้โห
ทุกอย่างอะ
แล้วโยมไปเอาอีท่าไหนกัน
ทีนี้ตอนนั้นเขาดีอยู่อะค่ะ <chuckles> ตอนนั้นเขาดีอยู่
ฮะ เขาดีอยู่
ค่ะ
นะ แล้วเขาให้ความหวังอะไรโยมบ้างตอนที่
ไม่ได้มีความหวังอะไรเลย
เอาตอนจีบกันใหม่ๆนี่เขาไม่ให้ความหวังเลยเหรอ
ไม่
ทั้งเหล้าทั้งม้าทั้งยา
ได้เงินมาก็ไม่เคยให้ยายหรอก ยายก็ต้องไปหารับจ้างเข็นน้ำให้ลูกไปโรงเรียนเข็นน้ำรับจ้าง
แล้ว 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 ก่อนจะได้นี่ เขาเขาเขาเป็นไงบ้าง
เขาก็ ดีอยู่ค่ะ เขาก็รับผิดชอบในครอบครัวอยู่ แต่พอ พอนานๆไปแล้วมันก็เปลี่ยนไป
ความรักมันยังมันมันยังมันเหลือไหมตอนนั้นตอนที่เขา
พูด ที่แท้จริงจากใจยายไม่เผาผีเขาเลยล่ะรักมาก
อ๋อ
<chuckles> ไม่เผาผี
ไม่ยัง
รักรัก
ก็ยายรักมากไงยายก็ไม่เผาผี
แค้นเลยนะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ปลดปล่อย
แล้วเคย แล้วเคยถูกทุบตีอะไรไหม
โหตีดิจองหอง
ตีเหรอ
กินเหล้าแล้วก็ตีลูกลูกตัวน้อยๆ
อืม
เล็กๆจับหัวจิกทีหม้อข้าวเนี่ยเขาคว่ำมันไม่ให้ลูกกิน
แล้วเขา เอาแล้วเขาตีทำไม
ก็เพราะมาเหล้าไงคะ ให้เขาเป็นไป แล้วเขาขับรถสิบล้อค่ะท่าน ขับรถสิบล้อเขาก็
ตีลูกด้วยเหรอเล็กๆจับหัว
จับหัวเลยจับหัวโขก ลูกนี่กลัวจนแบบ รักพ่อมากจนไม่ไปเผาพ่อเลยอ่ะ ลูกก็ไม่ไปเผาอ่ะพ่อเสียชีวิตก็ไม่ไป ป่วยก็ไม่ไปดูเลยอ่ะ
แล้ว เราไม่แจ้งความเหรอ
ไม่เขาไปป่วยกับลูกสะใภ้ที่อยุธยาค่ะ เขาเช่าบ้านอยู่ที่อยุธยาตอนนี้นะคะ เจ้าของบ้านนี้เขาก็อยู่กรุงเทพ เป็นน้องของสามีค่ะ เป็นสักว่าเป็นอาเราเรียกเขาแทนลูกเป็นอา เขาก็เห็นสงสารว่าเราไร้ที่อยู่เขาก็เลยให้มาอยู่ เพราะข้าวของเขาหายหมดเลยโดนงัดหมด ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยใช้ไฟหลอดเดียวต่อสายตรงไว้นะคะ
แล้วโยม สู้เขาไหมตอนนั้น ที่ตอนตอนที่เขาตีลูกแล้วโยมห้ามไหม
มันห้ามไม่ได้อะค่ะ มันไม่กลัวอะไรอะ
แล้ว
พอหมามันขึ้นเหล้ามันขึ้น
แล้วโยม ไม่แจ้งตำรวจเหรอ
กำนันกำนัน ยังไม่กลัวเลยอะขนาดกำนันมาห้าม
อ๋อ
มันยังชกกำนันเลยอะ
แล้วกำนัน
กำนันก็เลยไม่เอาไว้เลยนะ ก็เลยให้เราเลิกกัน
อ๋อ
กำนันตัดสินใจแล้วกำนันก็เป็นเพื่อนกับแฟน ปีละแม่
ก็ก็เลย
กำนันชื่อกำนันสมเขาอยู่หมู่หนึ่ง
ก็ ตกลงก็ให้เลิกกัน
เขาให้เลิกกันดีกว่าเพราะอยู่กันไปมันก็ไม่ได้รักกันไม่ได้รับผิดชอบ ลูกก็ต้องไปอาศัยพระพระที่มาท่านเจ้าอาวาส
อืม
ไปอาศัยตั้งแต่พระองค์เก่านะอันนี้องค์ใหม่ องค์เก่าแกรักรักลูกชายคนที่ตายมาก
อ๋อ
ลูกชายอยู่กับแกมาตลอดจนมากระทั่งพระอาจารย์ทุกวันนี้
แล้วทำไมลูกชายถึงตายอีกอะ
ลูกชายเขาอ้วนแล้วเขาติดเตียงค่ะ
อ๋อ
ติดเตียงก็ไปเช่าอยู่ห้วยทองหลางสามปี
อ้วนติด
ถึงไปรู้จักผู้ใหญ่คุณประคอง
อ้วน อ้วนอ้วนขนาดไหน
อ้วนอ้วนจนเท้าเขาเล็กอะค่ะท่านเท้าน้อยแล้วแต่ลำตัวเขาเยอะ มันใหญ่มาก
เป็นโรคอ้วนเหรอ
อ้วนแล้วเขากินแต่โค้กกินแต่โค้กก็ชอบกินโค้กอ่ะ
โอ้
อาจารย์ห้ามก็ไม่ฟังตีสี่เขาลุกไปกวาดวัด เขาล้ม พอเท้าเขาน้อยแล้วเขาหลับช่วงนี้มันใหญ่
อืม
ยังมีรูปก็อยู่รูปถ่ายเลย ตอนที่เขาป่วย เราก็ถ่ายรูปคุณผู้กองเนี่ยเขาช่วยเหลือมาตลอดตอนอยู่สามปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ห้วยทราย นายกเขาก็ดีช่วยเหลือยายมาตลอดระยะที่ลูกเราป่วยสามปี ช่วยเหลือลูกเรามาตลอด
แล้วตอนนี้โยมเห็นไหมว่าชีวิตความเกิดนี้ เป็นทุกข์ไหม
จะคิดว่าทุกข์ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงมันมันเลยทุกข์อ่ะ มันสาหัสอะค่ะท่าน
โยมเจออะไรบ้างที่มันแย่ๆชีวิตมีไหม ที่คำ
แย่
ตอนตอนไหนบ้างที่ว่าแย่ๆในฉากชีวิตโยม
ก็แย่ที่ไม่มีบ้านอยู่ต้องนอนเล่นอนศาลาวัดนอนอะไรไปกระดิ่งกระสายยายก็นอนมาแล้วค่ะท่าน ทุกอย่างมันประสบการณ์มาเยอะค่ะ ตายหินยายก็ลงมาแล้ว
ได้เคยอะไรสมหวังบ้าง
ทุกวันนี้คิดว่าเกิดมาไม่มีอะไรสมหวังเลย
เหรอ
ชีวิตยาย ไม่มีได้มีความสุขเลยค่ะท่าน ไม่เคยได้เลยค่ะ ยายไม่เคยได้ความสุขจากอะไรเลย
แล้วถ้าเขาให้เราเกิดใหม่นะโยม
ยายก็คงไม่อยากเกิดแล้วหรอก
อ๋อ
มันมันไม่ได้ท้อแท้หรอกแต่เกิดแล้วมันไม่ได้ ไม่ดีอะไรขึ้นมาก็คือไม่อยากเกิด คือจบไปเลย
ไม่เกิดดีกว่า
ไม่เกิดดีกว่า เกิดมาแล้วมันสร้างความทุกข์ไหนจะทุกข์เราไหนจะเพื่อนบ้านมาดูแลเรามาช่วยเรา ก็
ลูกก็ไม่ได้มา
เราท้อตรงเนี้ยท้อมาก
ไม่ได้ดูแลอีก พอเราแก่ด้วยเนี่ยเนาะเรื่องของเรื่อง
เราเรายังเคยถามลูกเลยว่า ถ้าไม่มีแม่ ถ้าเองมีลูกเองจะรู้
อืม
ตอนแม่มีชีวิตอยากกินอะไรนิดหน่อยก็ซื้อมาให้แม่กินลูก
อืม
แม่ไม่ว่าหรอก
สอนเข้าไปว่าวันหนึ่ง
สอน วันหนึ่ง
ถ้าไม่มีแม่หรือว่าวันหนึ่งถ้าลูกเขาไม่ดูแลแม่
เออแล้วลูกจะทำยังไง
อืม อ่าอ่า
ในเมื่อลูกไม่เอาเรา
โอ้ และและ
ก็สอนแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาตอบอะไรไหม
เขาก็ร้องไห้ค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะคำว่า วันนี้ลูกไม่ได้ดูแลแม่แม่แก่แล้วแม่จะอยู่ยังไง เพราะแม่ก็ไม่ได้มีเงินทองเก็บ แล้วว
แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ต่อเติมชีวิตเราเลย
อ่า แล้วก็อีก
ทั้งที่เราลำบากมากับเขาก็เยอะ
แล้วก็วันหนึ่งเราถามกลับว่าที่เราเลี้ยงลูกมาแล้ววันหนึ่ง มันกลับมาเป็นว่าลูกก็ไม่มาดูแลเราและเราแก่ตัวและเราก็ไม่มี
ใช่
ทรัพย์สินเงินทอง
มีอะไรที่จะพึ่งพาอาศัยพี่น้องก็ไม่มี
แล้วเราจะอยู่ยังไง อืมน่าคิด
พี่น้องไม่มีเพราะพ่อแม่มีลูก มียายคนเดียว
ไม่มีสมบัติเลยเลยเหรอ
ไม่มีอะไรทิ้งไว้ให้เลยพ่อก็ขี้เมาเป็นตำรวจขี้เมา แกก็เมาอย่างเดียว แกไม่ปักหลักเลยพ่อ ทั้งเล่นทั้งกินทุกอย่าง
เวรกรรมนะโยมเจอแต่
ค่ะ
ครอบครัว
ทุกอย่างประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กเลยลำบาก
สามี ตกลงก็ไม่มีที่พึ่ง
ไม่มีที่พึ่งจริงๆนี่สุดท้ายแล้ว สี่สิบกว่าปีที่ยายลำบากร่อนเร่สี่สิบกว่าปี
เอาแล้วโยมทำอะไรบ้างตอนตอนนับสาวๆยังแข็งแรง
ก็ทำงานก่อสร้าง
อ๋อ
ทำทุกอย่างไม่ว่าเขาจะจ้างไปลูกยาทำอะไรยายก็เอาหมด
ได้วันเท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้ได้วันไม่กี่บาทสามสิบสี่สิบบาทยายก็ทำทำงานโรงงานโรงฝ้ายยายก็ทำแล้วก็โรงพระประแดงยายก็ทำมาสมัยเรายังเป็นสาวๆอยู่อะค่ะ พระประแดงตั้งแต่ตั้งทีแรกเลยยายก็ไปทำ วันละแปดบาท ทำพระประแดงตั้งแต่เขาเปิดใหม่ๆเลย แถวเนี้ยสาวๆแถวเนี้ยรุ่นใหญ่เขาจะไปทำพระประแดงกัน
แล้วตอนนี้เรามีเงินเก็บเงินเหลืออะไรไหม
สมุทรปราการแล้วก็ ก็ไม่มีก็แค่หกร้อยนี่ค่ะ ที่ต้องใช้
และและ
และก็เข้าวัดแค่นี้ที่ยึดไว้ตรงนี้
และ ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ที่ติดไว้ใช้ที่
ก็มาเช้านี่ก็ให้มาสามร้อย
ติดตัว ใครให้
ที่งานวัดอะ ที่เจ้าภาพ เขาสงสารก็ให้มาสามร้อยอยู่
อ๋อ เจ้าภาพให้มาสามร้อย
จ้ะ
เขาเขาจัดงานอะไร
บอก งานศพ
อืม
ที่อาจารย์ว่า
อ๋อเราอ๋อเราไปช่วยงานเขาไปเช็ดไปปัดอ๋อ
ช่วยล้างแก้วอะไรที่เราพอไหว
ก็ยังดี
ช่วยช่วยแม่ครัว
ยังก็ยังดีอย่างน้อยก็ยัง
เราชอบช่วย
ยังดี
แถวนี้ลูกบ้านนี้ลูก โลกเราก็ไปช่วยลูก เพราะเขาสี่ขาแล้วเขาเดินสี่ขาแล้ว
อ่ะ ทีนี้จะมาถามโยมในเมื่อที่พึ่งทางชีวิตเราในร่างกายเรามันก็ได้แค่นี้อย่างที่
แล้วก็เป็นโรคด้วย
ที่เห็น และ โยมว่าหลังความตายโยมโยมมีที่พึ่งไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แล้ว
ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว
ไม่มีพระรัตนตรัยเลยเหรอ
ไม่มีเลย
พุทธังสรณังคัจฉามิมีไหม
เออได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
ไม่ใจเรายัง
ยังอยู่ตรงนี้อยู่
ยังมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่ไหม
มีมีในใจค่ะยายก็สวดทุกวัน
ส่วนอะไรเหรอ
สวดอะไรเอาหุงสหาอะไรที่ยายจำได้ยายก็สวดของยายพุทโธนะโมตัสสะปะอรหุงละหะอะไรยายก็ว่าของยายไป
อะไร พระหุปหาอะไรไปพระหาอะไรไม่รู้
พะหุงละหะ
จริงๆมันต้อง คนเรามันต้องมีที่พึ่ง ไม่ว่าตอนเป็น แต่กับตอน หลังความตาย แต่ถ้าที่พึ่งตอนเป็นทางกายไม่มีที่ ก็เรียกที่พึ่งทางกายก็ ก็อย่างที่เราอยู่บนโลกใบนี้ แต่ที่พึ่งทางใจมันต้องมีสรณะเขาเรียก มีพระรัตนตรัยมี มีหลักธรรมคำสอน มีศีลสมาธิปัญญาเพราะความสุขบางทีมันไม่ใช่เป็นวัตถุแต่มันเป็นใจที่ น้อมไปสู่ความสงบน้อมไปสู่ จิตที่ไม่ ไม่แบก ชีวิต หรือโลกใบนี้ เพียงแต่เรารู้กับมันพอแล้ว เอาสติตั้งและกำหนดลมหายใจดูลมเข้าพุทดูลมออกโธ หรือว่านอนกำหนดพุทโธ พุทโธไป
พะโล้อย่าออกมาลูก
ก็ต้องฝึกอะ โยมต่อไปนั่งตรงไหนโยมก็หัดพุทโธ
ค่ะ
นะ นั่งพุทโธพุทโธเขาเรียกบริกรรมอยู่ข้างในพุทโธพุทโธ
กายใจเรามีความสุข
อ่าหรือว่าหรือ
พะพะโล้ไม่เอา
ยายยายยายเงียบ
อะไรไม่เป็นไร
อย่ายุ่งกับท่าน
ก่อนยาย แม่แม่ ไม่เป็นไรปล่อยมัน
เดี๋ยว
แม่ปล่อยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายตี ไป
สุดท้าย แทนว่าจะอยู่กับคนก็กลายไปอยู่กับหมาอย่างเดียว
ค่ะ
เนาะเป็นเพื่อนกัน
แต่เขาก็ดีอาศัยได้ เห่าขโมยกระโจนได้ น้องรู้
ต่อไปหัดพุทโธนะ
อย่ายุ่งนะ ค่ะค่ะ
หัดพุทโธแล้วก็ พุทโธก็เป็นเพียงสติเบื้องต้นที่ให้เรา
ก็ทำให้เรามีความสุขได้อยู่
เอ้ไม่ต้องมาเบียดเอ้ประจบใหญ่เลย
มานี่เลยลูก
เอ้มันจะมาตีสนิทแล้วไปไปไปไม่ต้องมาเบียด
มาฮัลโหล
มัน
ฮัลโหล
มันมันเอาข้างมาเบียดเลยนะ
อันนี้ ได้แล้วก็นั่งก็ชอบเบียดคน
เออชอบเบียด ตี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 ซีตีซียังไม่ทันไรนี่ยังขนาดยังไม่ได้กิน
ประจบมันประจบ
เขาจะหลังนะ
กินกระดูกกินน่องไก่เลยนะตีซีแล้วนะ
เขา เขาเบียด เขาเบียดให้รู้ไง
แต่แต่แต่ถ้ามีของกินแล้วลองเฝ้าเลยทีนี้
มาปั๊บเลยล่ะ เนี่ยบ้านก็อยู่ตรงนี้
อ๋อ
เขาก็มาอยู่ด้วย
อ๋อหมาข้างบ้านนี่ไง
ติดบ้านกันเนี่ย
อ๋อ อย่างงั้นต่อไปก็หัด เอาสติตั้งกำหนด
ค่ะ
นะ จะดูลมก็ได้จะพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ค่ะ
ก็เป็น องค์บริกรรมที่เราระลึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือให้ฟังธรรม วิทยุ มีมีปลั๊กไฟใช่ไหมเออนั่นนะ
มีค่ะ
ฮัลโหล
ถอด แล้วก็เสียบสายไฟปั๊บพอชาร์จไปคืนหนึ่ง
ฮัลโหล ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
กลางวันไปฟังที่ไหนก็ได้นะโดยไม่ต้องเสียบไฟเพราะมีมีฐานแห้งอยู่ด้านหลัง ใช้ได้สองแบบเสียบไฟ พอสว่างแล้วก็ถอดมาแล้วต่อไปก็ เปิดไปไหนก็ฟังได้ แต่พอกลางคืนก็ไปเสียบใหม่เนี่ยใช้ได้สองแบบ ตรงนี้มีสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น นะหนึ่งเช้าสองเย็นนอกนี้บรรยายธรรมะ โยมจะกดเลขสามขึ้นไปก็เป็นเทศถ้าไม่กดก็ ไปเรื่อยๆ มีเกือบสี่ร้อยแท็กทั้งหมดนะนี่เปิดเนี้ย บทธรรมวัดสวดมนต์ ตอนนี้สิบเอ็ด
จริงๆเวลา
มีเทศแล้วนะ
ตอนนั่งปฏิบัติ ภาวนา
เวลาฟังธรรมจะเรียกเป็นอริยปัญญา
พอจิตได้สภาวะ ธรรมหรือว่าได้ สภาวะ ของการภาวนา
นั่งฟังนอนฟังอย่างเงี้ยนะฟังและนั่ง เอาจิตจดจ่อกับฟัง
เราจะรู้สึก
เดี๋ยวโยมจะรู้อะไรเยอะเลย
มีความลุ่มลึก
ใจ
สุขุม
ใจสบาย
และก็มีจิตใจที่
อย่างนี้นี่จะสวดมนต์เลขหนึ่ง เวลากดเลขหนึ่งจะสวดมนต์ เลขสองสวดมนต์ถ้าไม่กดนะโยมจะหาไม่เจอแล้วจะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่หนังสือ
สวากขาโต
แบมือ
เยนะภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ฟังสบายนอนฟังมาเลยก็ได้
ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
นั่งฟังนอนฟัง แล้วก็ต่อไปก็ฟังเทศน์
อิเม หิสการเรหิยะธาระ
ฟังเทศน์ หนึ่งสองสวดมนต์นอกนี้เทศน์หมดเลย
ญาติโยมก็จะได้
หลวงพ่อเทศเอง
ฟังกันไปอีก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแนวภาวนานี่รุ่นเก่านั่นเลย
ฟังจนให้รู้นะ
ฟัง
ว่าธรรมะจริงๆมันทำอยู่ที่ไหนที่เป็นธรรมะ
แล้วโยมโยมไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว หาที่ตัวเรานั่นแหละ
โยมทำไปทำมาเป็นธรรมะหรือยัง
เออปิดปุ๊บ นี่เปิด อันนี้ให้สวดมนต์กดตั้งที่แท็กหนึ่งก่อน
ให้โยม
ในเวลากดเลขหนึ่ง เวลากดก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้ อย่าให้ห่างเกิน ไม่ต้องไปทำอะไรกดแต่ถ้าไม่กดก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะอ่ะ
ค่ะ
จะได้มีอริยทรัพย์ทางปัญญาแล้วก็นั่งตรงไหนก็หัดพุทโธ พุทโธหรือก็ นั่งตรงไหนก็เปิดวิทยุเนี่ย เปิดไปทั้งวันแล้วฟังจนซึมเข้าไปเลยนะ
ค่ะ
จะได้มีที่พึ่ง ถือเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นสรณะ เพราะว่าหลักคำสอนของพระเจ้าเนี่ย ถึงจะมีมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ไม่ได้ไกลจาก ตัวเราก็คืออยู่ในใจเราอยู่ในชีวิตของเรา นะ เดี๋ยวก็จะ มอบให้ไว้สักสองหมื่นเอาไว้ใช้นะ ไว้ยังชีพชีวิต
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะ รับไปสองหมื่นเก็บไว้ใช้
อ๋อสองหมื่นนะ
ขอบคุณที่
ยามทุกข์ยามยากเงินหมื่นนี่มันยิ่งใหญ่นะ
แม่ขอบคุณหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
อ่ะงั้นโยมหนึ่งนาที เดี๋ยวเราก็ ฟังธรรมกัน โยม คำว่า ชีวิต มันยิ่งใหญ่ เพราะคนเราหมดชีวิต มันก็หมดความยิ่งใหญ่ ฉะนั้นจึงใช้ว่าชีวิตนี่มันยิ่งใหญ่เพราะเราสามารถ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ทำสิ่งที่ สำคัญได้ ทำสิ่งที่ดีงามได้ แล้วก็ทำสิ่งที่ประเสริฐได้จึงเรียกว่า ชีวิตคนเรานี้ ยิ่งใหญ่ เมื่อไรหมดชีวิตความยิ่งใหญ่ก็สิ้นสุดลงก็เหลือไว้แค่ ความดีงามคุณธรรม แต่ตอนมีชีวิตอยู่ ใครที่หลงชีวิต เพียงวัตถุภายนอก โยมก็จะไม่ได้จิตใจภายใน ฉะนั้นต้องรู้จัก แสวงหาทั้งภายในแล้วก็ภายนอก นี่แหละ เราก็จะพบ สิ่งที่ ทำให้เรามีคุณค่าที่สุดในการเกิดมา ก็ขอเจริญพรใครจะบวชพระนะ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า กติกาก็คือต้องท่องขันนาคได้ต้องรีบสมัครเพราะบวชวันที่ หก วันอาทิตย์ที่หกเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ในวันที่ห้าต้องปลงผมนาคช่วงสี่โมงเย็นในเดือนกรกฎาคมปีหกสิบแปด ใครจะบวชกติกาคือต้องท่องขันนาคได้ด้วยปากเปล่า สอง ต้องงดสูบบุหรี่ถ้าสูบบุหรี่ก็จะไม่บวชให้ถ้าเลิกไม่ได้ยังไม่ต้องบวชค่อยเลิกได้แล้วก็มาบวช แล้วก็สามก็ต้องไปเช็คสุขภาพว่ามีโรคร้ายไหมสี่ดูว่าคดีความสิ้นสุดได้ยังนะ แล้วก็ห้า ต้องมาอยู่วัดก่อนบวชขั้นต่ำเจ็ดวันดูนิสัยจิตใจไม่ใช่วิ่งมาแล้วบอกบวชไม่ใช่บอกไม่มีเวลาแล้วก็จะบวชเลยวันนั้น มันมันไม่ได้นะ แล้วให้ตั้งใจ อยู่วัดก่อน ส่วนใครที่จะบวชไม่มีเงินทองไม่ประสงค์เป็นเจ้าภาพทางวัดเป็นธุระในการบวช นะไม่ต้องห่วงเอากายกับใจมา แล้วก็มาซักฟอกกันก่อนบวชมาทำความเข้าใจมาละเลิกกันก่อน เอานะก็เตรียมข้าวสารมา
กี่ลูก
ข้าว เตรียมไว้หก หกลูกอ่ะ เอาไว้กินไว้ทานต่อไปนั่งตรงไหนก็หัดกำหนดพุทโธเป็นเบื้องต้นเพื่อให้สมาธิจิต นะอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
ส่วนปัญญาให้ไปฟังธรรมะ
ค่ะ
นะฟังไปเรื่อยๆฟังไปฟังจนซึมซับเข้าไปเลย และต่อไปโยมก็จะ เข้าใจว่าเรามีที่พึ่งก็คือถือเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และใจเราก็จะสว่างขึ้นนะ อ่ะก็ขอเจริญพร
ขอบคุณค่ะท่านขอบคุณพระที
เอานะ ชีวิตคนเราโยมมีลูกบางทีแก่ตัวมา ก็มีเสื้อมีพัดลมมีข้าว